การที่เรานิ่งขึ้นมีสติมีสมาธิเนี่ยเขาไปทำงานกับร่างกายเรายังไงคะ
จริงๆแล้วมันเชื่อมโยงกัน คือมนุษย์เราเนี่ยมีกายแล้วก็มีจิตไง
ค่ะ
ทีนี้มันสองอันมันก็เลยเชื่อมกัน เหมือนกับว่าการทำงานของมนุษย์เนี่ยทั้งกายทั้งจิตเนี่ยมันแยกกันไม่ออก เหมือนกับว่าถ้าเรามีกายไม่มีจิตเราก็ไม่มีอยู่ ก็คือไม่ได้เป็นมนุษย์ ถ้าเรามีแต่จิตไม่มีกายเราก็ไม่ได้เป็นมนุษย์เหมือนกัน เขาก็เลยเหมือนกับว่าพึ่งพาอาศัยซึ่งกันและกัน แล้วทำงานร่วมกัน แล้วมีอะไรก็กระทบกันไปหมด อย่างเช่นมีอะไรมากระทบกายนะ
อืม
กระทบจิตด้วย มีอะไรกระทบจิตกระทบกายด้วย เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยปัจจุบันเนี้เราเจอเหตุแล้วก็ที่มาที่ไป อย่างเช่น สมมุติว่าถ้ามีเหตุทางด้านจิตใจมาส่งผลกระทบอะไรบ้าง ถ้าเราเครียดนี่นะมันจะไปกระทบต่อมหมวกไต ต่อมหมวกไตจะผลิตสารเครียดออกมาเยอะ สารเครียดอันนั้นไปกระตุ้นการสร้างน้ำตาลมาก แล้วก็ไปก่ออักเสบทั่วตัวแล้วก็ทำให้เราเสี่ยงโรคจากการอักเสบ
อืม
เช่นโรคหลอดเลือด โรคความดัน
ค่ะ
โรคเบาหวาน มันก็จะมาเลยอย่างเงี้ย เริ่มต้นจากความเครียด เพราะฉะนั้นถ้าเราอยากสุขภาพดีอยากจะแข็งแรงเราก็เลยต้องรักษากายด้วยแล้วก็รักษาใจไปด้วย
ค่ะ
เหมือนกับว่าเราต้องให้คุณภาพใจของเราดีมากๆเลย